สวัสดีแฟนบอลทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุป ประเด็นเรื่องราวของวงการฟุตบอลที่น่าสนใจนะครับคลิปนี้ก็เชื่อมโยงไปในเรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับคลิปนี้มีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจกันบ้างมากันที่สโมสรแรกนะครับก็คือสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะล่าสุดครับมีรายงานจากสปอร์ตครับสื่อดังของสเปนเนี่ยมีการระบุกันออกมานะครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยเริ่มที่จะหมดความอดทนนะกับการไล่ล่าคว้าตัวเฟรงกี้เดยองครับกองกลางตัวเก่งของบาร์เซโลนาหลังจากที่ในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาก็นับตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ที่แมนยูเนี่ยพยายามหนักๆนะครับแล้วก็ณปัจจุบันก็ยังคงมีความพยายามอย่างต่อเนื่องแต่ตอนนี้เริ่มที่จะหงุดหงิดละเนื่องจากว่าทางนักเตะก็ยังคงบอกปฏิเสธเรื่องของการย้ายทีมนะครับส่วนทางบาร์เซโลนาก็ยังคงแบบยังไม่สามารถตัดสินใจอะไรได้อย่างชัดเจนนะฮะในช่วงเวลาที่ผ่านมาทั้งเดี๋ยวก็เปิดโอกาสให้พอถึงเวลาก็ปิดโอกาสอีกนะครับสลับกันไปสลับกันมาจนแมนยูก็เริ่มรู้สึกรำคาญเกี่ยวกับการไล่ล่าคว้าตัวมิดฟิลด์รายนี้นะครับก็เป็นรายงานกันออกมาล่าสุดนะครับส่วนในเรื่องของดิแคนไรท์ครับก็มีรายงานออกมาจากดิแอตแลนติกครับสื่อดังของอังกฤษเนี่ยมีการระบุว่าดิแคนไรท์เนี่ยมีการบอกปัดสัญญาฉบับใหม่จากเวสต์แฮมถึง 3 ครั้งแล้วนะครับมันก็เลยเชื่อมโยงไปว่านักเตะรายนี้มีโอกาสย้ายทีมสูงหลังจากจบซีซั่นนี้โดยปลายทางเนี่ยมี 3 ทีมหลักๆนะครับซึ่ง 3 ทีมหลักๆที่เป็นตัวเต็งเนี่ยก็มีสโมสรอย่างเชลซีนะครับที่เป็นตัวเต็ง1เลยนะฮะอันดับ 2 ที่เป็นเต็ง2เนี่ยก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็ทีมอันดับ 3 ที่ให้ความสนใจมีข่าวเชื่อมโยงเนี่ยก็คือแมนเชสเตอร์ซิตี้นั่นเองนะครับนะก็นี่คือเรื่องราวของดิแคนไรท์นะที่มีโอกาสย้ายทีมแล้วก็อาจจะทำให้ 3 ทีมดังจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยก็เตรียมที่จะมีการยื่นข้อเสนอกันได้เลยนะครับในช่วงซัมเมอร์ปีหน้าซึ่งเรื่องของเม็ดเงินเนี่ยก็น่าจะถูกลงนะครับเพราะว่าสัญญาก็ยังไม่คืบหน้าด้วยส่วนนะครับก็โอเครอติดตามกันนะครับนะรอบนี้น่าจะได้ย้ายกันแบบจริงๆแล้วแหละเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยก็มีข่าวเชื่อมโยงการย้ายทีมบ่อยครั้งสุดท้ายเนี่ยก็ไม่ได้ย้ายสักทีนะครับอีกกระแสหนึ่งนะครับของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยก็มีรายงานจากสปอร์ตบิลแล้วก็ฟาบริซิโอโรมาโน่ครับมีการระบุกันออกมาครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยเป็นหนึ่งในสโมสรที่ให้ความสนใจมาคัสตูรามแนวรุกของโบรุสเซียบุนเซตกัตบักนะครับตูรามเนี่ยเป็นแนวรุกวัย 5 ปีนะครับที่ตอนนี้ได้รับความสนใจจากหลายๆทีมในยุโรปหนักมากๆนะครับแล้วก็มีโอกาสย้ายทีมสูงในช่วงมกราคมนะฮะเนื่องจากว่าสัญญาณปัจจุบันเนี่ยก็ จะหมดลงกับทางต้นสังกัดแล้วในช่วงซัมเมอร์หน้านะครับพูดกันง่ายๆก็คือในช่วงมกราเนี่ยถ้าเกิดการย้ายมันเกิดขึ้นเนี่ยจะเป็นการย้ายที่มีราคาเม็ดเงินที่ถูกมากๆนะครับทำให้หลายๆทีมทั้งแมนยูบาเยิร์นอินเตอร์มิลานอาร์เซนอลเนี่ยก็มีการรุมจีบกันค่อนข้างเยอะนะครับก็มารอดูความคืบหน้ากันนะฮะว่านักเตะรายนี้จะย้ายไปอยู่ทีมไหนนะครับก็ถ้าเกิดเป็นแมนยูเนี่ยแน่นอนครับว่าแมนยูกำลังมองหาแนวรุกรายใหม่เข้ามาแทนที่โรนัลโดอยู่นะครับเพราะฉะนั้นก็ตูรามเนี่ยน่าสนใจเหมือนกันส่วนเรื่องของมาร์ติเนสกันบ้างนะครับเอมี่มาร์ติเนสครับก็เป็นผู้รักษาประตูของทีมชาติอาร์เจนนะแล้วก็เป็นนักเตะของทางแอสตันวิลล่าครับมีรายงานจากสื่อของฝั่งสเปนอย่างฟีคาเยสเนี่ยมีการเล่นข่าว gossip กันออกมาว่าอูไนเอเมรี่พร้อมปล่อยเอมี่มาร์ติเนสออกจากทีมนะครับถึงแม้ว่ามาร์ติเนสเนี่ยจะยังคงมีสัญญาจนถึงปี 2027 นะฮะแล้วก็เพิ่งโชว์ฟอร์มเด่นในฟุตบอลโลกครั้งล่าสุดที่เพิ่งจบไปนะครับสาเหตุเป็นเพราะว่าทางเอเมรี่มองว่ามาร์ติเนสเนี่ยเป็นคนเก่งแต่ว่าไม่สามารถควบคุมอารมณ์ได้ดีพอนะฮะอย่างที่เราได้เห็นกันแหละเรื่องของท่าทางอะไรต่างๆของมาร์ติเนสแหละเป็นคนกวนๆนะฮะทำให้อูไนเนี่ยก็ไม่ค่อยชอบแล้วก็มีการเตรียมปล่อยออกจากทีมซึ่งแมนยูก็มีข่าวเชื่อมโยงการมองหาผู้รักษาประตูรายใหม่อยู่พอดีนะครับก็เลยอาจจะมีการเล็งไปที่มาร์ติเนสด้วยนะฮะอนาคตของดาวิด เดกาก็ยังไม่ชัดเจนนะครับเนื่องจากว่าสัญญาฉบับใหม่เนี่ยยังไม่คืบหน้าเช่นเดียวกันนะครับส่วนเรื่องของแอสตันวิลล่ากันบ้างนะครับมีกระแสข่าวกันออกมานะฮะก็มีรายงานจากฟุตบอลอินไซเดอร์มีการอ้างว่าทางอูไนเมรี่นายใหญ่ของวิลล่าเนี่ยต้องการเซ็นสัญญาผู้เล่นรายใหม่แล้วก็เตรียมเปิดทางให้ทางฟิลิปเป้คูตินโญ่เนี่ยสามารถย้ายออกจากทีมได้ในช่วงกลางซีซั่นนี้นะฮะถ้าเกิดนักเตะต้องการนะครับก็ confirm ตามกระแสข่าวตามนี้นะฮะเป็นข่าว gossip กันออกมานะครับส่วนเรื่องของเชลซีโดยตรงนะครับก็มีรายงานจากดิแอตแลนติกมีการระบุกันออกมาครับว่าจอร์จินโญ่กองกลางของทางเชลซีเนี่ยจะไม่รอต่อสัญญาฉบับใหม่กับสโมสรแล้วนะครับแล้วก็เตรียมย้ายออกจากทีมแบบไม่มีค่าตัวหลังจากจบซีซั่นนี้นะฮะสัญญาใกล้จะหมดแล้วก็มีข่าวว่าเตรียมกลับไปลีกอิตาลีอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ข่าวเรื่องสั้นๆแต่ว่าได้บทสรุปอย่างชัดเจนนะฮะเรื่องของจอร์จินโญ่ส่วนอีกกระแสหนึ่งของทางเชลซีครับโยงไปที่เรื่องของการซื้อแนวรับครับนำมาสรุปให้รับฟังเหมือนกันดิแอตแลนติกโดยเดวิดออสตินบอกว่าทางเชลซีเนี่ยกำลังเดินหน้าเจรจากับทางโมนาโกนะครับเพื่อขอซื้อตัวบาเดชิลนะครับแนวรับรายเนี่ยไปร่วมทีมนะครับซึ่งเหมือนกับเชลซีก็ประทับใจฟอร์มการเล่นแล้วก็มองว่านี่คือเป้าหมายเบอร์ต้นๆที่พวกเขาต้องการนะครับเชลซีเนี่ยจะมีข่าวเชื่อมโยงกับเซนเตอร์ตัวกลางเนี่ยหลายคนนะฮะบาเดชิลเนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งรายชื่อที่น่าสนใจนะอายุยังน้อยนะครับมีความแข็งแกร่งฟอร์มการเล่นก็ถือว่าใช้ได้นะฮะเรื่องของเม็ดเงินเนี่ยคาดกันว่าน่าจะไม่ต่ำกว่า35ล้านยูโรได้นะครับนี่คือ1เป้าหมายที่แมนยูให้ความสนใจส่วนอีกหนึ่งเป้าหมายที่มีการเล่นข่าวออกมาเนี่ยก็คือในรายของยอสโก กวาดิโอนะครับแนวรับของทางเอเบไลซิกซึ่ง รายนี้นะครับหลายๆสื่อก่อนหน้านั้นก็เล่นข่าวกันออกมาอยู่แล้วนะครับแล้วก็ล่าสุดโรมาโน่ก็ออกมาเล่นข่าวเช่นเดียวกันว่าตอนนี้เอเบไลซิกเนี่ยมีการตั้งราคาเม็ดเงินค่าตัวของยอสโก้เนี่ยไว้สูงในระดับ 90 จนถึง 100 ล้านยูโรนะฮะถือว่าเป็นเซนเตอร์ที่แพงที่สุดในตอนนี้จริงๆนะครับเชลซีเนี่ยยังคงทำงานอย่างหนักเพื่อปิดดีลนักเตะรายนี้ให้ได้นะครับพวกเขาเนี่ยยังคงติดต่อกับคนใกล้ชิดของทางนักเตะแล้วก็ไลซิกอีกด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นมีโอกาสเกิดขึ้นได้ครับเกี่ยวกับแนวรับรายนี้ย้ายไปเชลซีนะฮะแล้วก็อีกหนึ่งรายก็คือบาเดชิลนั่นเองนะฮะรอติดตามกันครับสำหรับแฟนบอลเชลซีนะส่วนเรื่องของนิวคาสเซิลกันบ้างครับมีกระแสข่าวรายงานออกมาจากฟาบริซิโอโรมาโน่ครับนักข่าวคนดังออกมายืนยันครับว่านิวคาสเซิลเนี่ยไม่ได้ดำเนินการเจรจาดึงตัวเมมฟิสเดปายมาร่วมทีมตามที่เป็นข่าวแต่อย่างใดนะฮะก็คอนเฟิร์มตามนี้หลังจากที่เดปายเนี่ยมีโอกาสย้ายทีมสูงมากๆในช่วงมกราคมนะครับซึ่งก็มีหลายๆทีมในยุโรปเลยนะครับประมาณ 4-5 ทีมที่ให้ความสนใจนะก็รอติดตามกันครับเรื่องของอนาคตของเดปายแล้วก็กระแสข่าวของอาร์เซนอลกันบ้างมีรายงานออกมาก็เป็นบทสัมภาษณ์ที่มันเชื่อมโยงเรื่องของการย้ายทีมของราฟาเอล เลอานะฮะศูนย์หน้าของทางเอซีมิลานนะครับซึ่งมีการระบุกันออกมาครับว่าอาร์เซนอลเนี่ยได้รับแรงกระตุ้นในการไล่ล่าคว้าตัวราฟาเอล เลอานะศูนย์หน้ารายนี้นะฮะเนื่องจากว่าเลอาเนี่ยเขาให้สัมภาษณ์ล่าสุดว่าภาพรวมเนี่ยก็คือเขายังแฮปปี้ดีกับเอซีมิลานแบบ 100% นะแล้วก็เขาบอกว่ายังมีสัญญากับทางเอซีมิลานอยู่เรื่องของการย้ายทีมก็ไม่อยากพูดถึงแต่ถ้าเกิดที่ผ่านมาเนี่ยเขาชอบดูบอลหรือว่าทีมนอกเหนือจากเนี้ยมีทีมไหนบ้างเขาชอบดูอาร์เซนอลนะครับแล้วก็มีการกล่าวชมว่าอาร์เซนอลเนี่ยเล่นกันได้ดีมากๆมันก็เลยทำให้มีการโยงคำคำเนี้ยไปในเรื่องของการย้ายทีมด้วยอาจจะมีโอกาสย้ายทีมหรือเปล่าไปร่วมทีมอาร์เซนอลหรือเปล่าในช่วงซัมเมอร์นะครับเพราะว่าเลอาก็มีข่าวเชื่อมโยงกับอาร์เซนอลแบบบ่อยครั้งแล้วก็หลายทีมด้วยนะครับส่วนอีกหนึ่งกระแสของอาร์เซนอลครับมีรายงานจากลาริพับลิก้านะครับมีการระบุกันออกมาว่าอาร์เซนอลเนี่ยต้องการปิดดีลราบิโอให้ได้โดยเร็วที่สุดขณะที่ตลาดซื้อขายนักเตะในช่วงกลางซีซั่นเนี่ยกำลังจะเปิดฉากขึ้นอย่างเป็นทางการในอีกไม่กี่วันข้างหน้านะครับที่อาร์เซนอลต้องเร่งเนี่ยเนื่องจากว่าราบิโอเนี่ยค่าใช้จ่ายไม่ต้องเยอะนะฮะแล้วก็เป็นการแบบว่าเร่งรีบปาดหน้าทีมที่ให้ความสนใจเช่นเดียวกันด้วยอย่างเช่นสเปอร์เนี่ยเขาก็พยายามที่จะคว้าตัวเช่นเดียวกันนะครับทางยูเวนตุสก็พยายามรั้งเหมือนกันนะฮะแต่ว่าอาร์เซนอลก็พยายามทำแบบพูดคุยให้มันเร็วที่สุดแหละเพื่อให้ดีลเนี้ยมันจบนะก็รอติดตามกันด้วยนะฮะเรื่องของราบิโอกับทางอาร์เซนอลก็มีข่าวเชื่อมโยงแบบต่อเนื่องนะครับส่วนกระแสข่าวของเรอัลมาดริดกันนะฮะทิ้งท้ายกันก็มีรายงานจากโคเซ่เฟลิกซ์ ดิอาสนะครับนักข่าวของมาก้ามีการรายงานกันออกมาว่าเรอัลมาดริดเนี่ยไม่มีแผนที่จะเซ็นสัญญากับทางคริลียน เอ็มบัปเป้นะครับในช่วงซัมเมอร์ปีหน้าเนื่องจากว่าทางเรอัลมาดริดเนี่ยต้องการเซ็นในรายของจูดเบลลิงแฮมแล้วก็ในรายของเอนโซเฟอร์นันเดสซึ่งมีความจำเป็นต่อทีมมากกว่านั่นเองนะครับแล้วก็2รายดังกล่าวเนี่ยมันเป็นการใช้งบประมาณที่สูงมากๆนะครับประมาณ 100 ล้านในแต่ละคนนะฮะอย่างเช่นเอนโซเนี่ยค่าสัญญาก็สูงจูดเนี่ยดอร์ทมุนด์ก็ตั้งราคาไว้สูงด้วยนะครับก็นี่คือรายงานกันออกมาครับที่น่าสนใจนะในเรื่องของการคว้ามิดฟิลด์สายเลือดใหม่นะครับหรือว่ามิดฟิลด์รายใหม่เข้ามาแทนที่ตัวเก่าที่อายุเริ่มมากแล้วนะครับทางเรอัลมาดริดส่วนอีกหนึ่งกระแสครับของทางเรอัลมาดริดก็โยงไปที่เรื่องของการคว้าตัวฟรานกาเซียแบ็กซ้ายวัย 23 ปีของราโยปาเยกาโน่นะครับซึ่งมีโอกาสย้ายกลับมาเล่นให้กับเรอัลมาดริดอีกครั้งในช่วงซีซั่นหน้าหรือว่าในช่วงซัมเมอร์นะครับนักเตะก็เป็นนักเตะอดีตนักเตะของทางเรอัลมาดริดนั่นเองนะครับเพียงแต่ว่าณปัจจุบันก็ย้ายไปอยู่กับราโยแบบถาวรแล้วก็เหมือนกับเรอัลมาดริดเนี่ยพอใจหรือว่าเห็นฟอร์มแล้วก็ประทับใจก็เตรียมดึงกลับมาก็นักเตะรายนี้มีบทบาทสำคัญทั้งเกมรุกแล้วก็เกมรับแหละนะครับโดดเด่นทั้ง2เรื่องเลยแล้วก็นักเตะเนี่ยไม่ปิดโอกาสเรื่องของการย้ายทีมอีกด้วยนะฮะถ้าเกิดเรอัลมาดริดหรือว่าทีมไหนติดต่อกันเข้ามานะครับโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่คือเรื่องราวของตลาดซื้อขายนักเตะของวงการฟุตบอลที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ